ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราเนี่ยก็อยู่ที่หน้าเกมอ่า Caishen Wins นะหรือว่าเกมอาแปะแจกโชคนั่นเองนะเพื่อนเรียกง่ายๆเนาะวันนี้นะเราเอาทุนมาที่
Okay.
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะเพื่อนมาเดี๋ยวขอซื้อ free spin ไปเลย สองร้อยห้าสิบ บาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราซื้อไป สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่าโอเค scatter มาสี่ตัวแล้วนะเพื่อนนะ เพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคมาได้ free spin มาแปดครั้งขอไปหมุนเอาตัวคูณก่อนละกัน อึ๊บโอเค จะหมุนตันหรือเปล่า จะตกดำโอ้โหย ลงดำไปดิอาซื้ออีกขอปลาเบ็ดโอเคมาซื้อห้าร้อยไปเลยรอบนี้ มาดูกันว่าจะตกไอหลุมดำนี้อีกหรือเปล่านะคะเปิดมาซื้อรอบแรกก็ตกดำเลย มา เอาอีกเอาอีก เมื่อกี้มันอาจจะแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สวย อีกแค่สองรอบมั้งใช่ปะเออน่าจะประมาณสองรอบ ไม่ดิ เอออีกแค่สองรอบ เอ้ยรอบเดียวรอบเดียว รอบเดียวนี่คือตันแล้วนะ โอเคได้แล้วมา พอเอาตัวคูณแค่นี้พอนะคะ เอ้ยไม่ดิต้องเอา free spin แค่นี้ free spin แค่เจ็ดครั้งเออคูณตันไปดิยี่สิบ โอ้แปดร้อยเลยเหรอเมื่อกี้ โอ้โหเมื่อกี้ได้มาแปดร้อยเลยมาอีกสองร้อยสี่สิบสวยอีกร้อยร้อยสิบบาท โอ้โหทุกคนดอกแรกมานี่ก็ อืม เดี๋ยวดูดูมันคำนวณก่อนนะคะ มา mega win มาแล้วนะคะ โอ้โหไหลไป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  อือหือ นี่คือดอกแรกนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาท โอ้โห นี่ก็คือได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะที่เหลือนี่ก็กำไรทั้งนั้นเลยนะทุกคนคือแบบไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว ดอกแรกมาก็โบบะเลย ไม่นะ จะให้แค่นี้จริงๆเหรอ เฮ้ยสวยมาสี่ร้อยแปดสิบบาท โอ้โห โอ้โห ได้กำไรแล้วนะคะเพื่อนๆ เลิกเล่นเลย
Okay.
ได้กำไรแล้วคือเลิกเล่นเลยนะทุกคนอย่าโลภนะคะ ถ้าโลภแล้วเดี๋ยวโดนแดกแน่นอนนะทุกคน อ่ะเหลืออีกรอบนึงเหลืออีกรอบนึง พอลุ้น โอเค ไม่น่าจะได้แล้วนะ โอ้โห คุ้มอยู่นะ ได้มา สองพันสองร้อย เลยนะ เอ้ย สองพันยี่สิบ เออ ได้มา สองพันยี่สิบ บาทนะทุกคนนะ ตอนนี้คือได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขออนุญาตนะไปถอนเงินก่อนเลยละกัน ขออนุญาตเลิกเล่นก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากมาลองเล่นด้วยกันก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นานเพื่อนนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัว เอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย scatter เข้าหรือเปล่า โอ้โห ไอชิบหายกูก็ลุ้น โอเค พอจริงๆแล้วนะสำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ